ข้องใจอะไรครับถึงถึงมาติดต่อกกตครับ
เอ่อพอดีว่ามีประชาชนส่งเอ่อเขาเรียกว่าใบที่เป็นนับคะแนนนะคะอ่าก็คือมีสองสองใบค่ะที่เป็นหน่วยเลือกตั้งเดียวกันสถานที่เดียวกันมีสองใบซึ่งเป็นอีกใบหนึ่งอะค่ะเป็นคะแนนเบอร์สองเอ่อคะแนนของเราอะชนะค่ะแล้วก็อีกใบหนึ่งอะเป็นเบอร์สี่คะแนนเขาชนะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะมีสองใบค่ะ
ก็คือหมายความใบคะแนนที่ติดบอร์ดนับคะแนนใช่ไหม
คะแนนที่เวลานับอะค่ะที่เป็นเส้นเส้นขีดขีด
อืม
อ่าใช่ค่ะ
ก็คือมันทำให้เราสงสัยว่ามันมีสองใบได้ยังไง
ใช่ใช่ซึ่งเราเราไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุมันจะมีกี่ใบแต่ที่ตอนนี้ที่ประชาชนส่งมาเราเจอเราเจอหนึ่งหนึ่งคู่ค่ะ
อืมอันนี้เขตเลือกตั้งที่เท่าไหร่หน่วย
ที่สี่ค่ะ
เขตเลือกตั้งที่สี่หน่วย
ใช่ค่ะ อ๋อหน่วยอันนี้จะจำไม่ได้ค่ะค่ะ
ก็เลยอยากตรวจสอบ
ใช่ใช่เราก็ก็คืออยากตรวจสอบว่าเขาเอาใบไหนไปนับหรือเขานับทั้งสองใบซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีสองใบค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้ามันเพราะว่า เขาเรียกอะไรคะถ้ามันมันคะแนนมันเยอะเนาะ มันก็จะต้องมีเป็นใบที่หนึ่งที่สองแต่อันนี้ก็คือช่องมันก็ยังไม่ได้เต็มมันยังสามารถขีดต่อได้อยู่ ค่ะ
อันนี้ตรงหมู่บ้านอะไรพอบอกได้ไหม
อ่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
อืมอันนี้เอ่อเราจะให้เขานับใหม่เลยหรือว่าจะให้ทำยังไงฮะ
ค่ะ ขอเราจะขอเอาคะแนนไปเช็คก่อนค่ะว่าคะแนนตรงกับที่เรารวบรวมได้ไหมก็คือถ้าถ้าตรงก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรค่ะแต่ถ้ามันไม่ตรงก็คือคุณก็ต้องชี้แจงว่าอันเนี้ยคืออะไรค่ะ